สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมเพจทำกับข้าวทุกคน เป็นยังไงคะ แฟชั่นยุคโควิด มันก็ดีอย่างหนึ่งนะ แบบว่าเราไม่ต้องแต่งหน้าเลย แค่ใช้แมสปิดปาก นี่ ไฮยีนด้วยนะ น้ำมูกน้ำลายไม่โดนอาหารที่เราทำด้วย มันก็สวยไปอีกแบบนะแก ครัวนันทิวันนี้ขอนำเสนออะไร ขอนำเสนอ นี่เลยจ้า ตำบักหุ่ง ขอพูดอีสานนะคะ มื้อนี้เราสิตำบักหุ่งเด้ ตำบักหุ่งใส่อิหยังวะติ ใส่กุ้งสดแล้วก็ปลาหมึกสาย ซึ่งฉัน
นี่ปลาหมึกสาย ล้างสะอาด สะอาดแรง ล้างเกลือ ล้างเกลือสองเทื่อ เฮ็ดทีละเทื่อ เฮ็ดอย่างละเทื่อ เข้าใจบ่ เฮ็ดกุ้งก่อนแล้วก็ค่อยเฮ็ดปลาหมึก อย่าเอามาเฮ็ดรวมกัน มันสิดำ เข้าใจบ่ นั่นล่ะ ล้าง ล้างเกลือสองเทื่อแล้วก็ค่อยล้างแป้ง ล้างแป้งให้สะอาดที่สุด นี่ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเอาไปลวก นี่อาหาร ปิดไว้ เอ่อ ตำบักหุ่งมื้อนี้เราสิใส่บักสะตอนำเดะ หลายคัก อันนี้สะตอใต้ อันนี้สะตอลาวอีสานบ้านเฮา รู้จักบ่เม็ดผักเกษตร นี่ ภาษาอีสานเอิ้นเม็ดผักเกษตร แล้วเราก็สิใส่อันนี้พร้อมมื้อนี้ โอ้ เค็ม แต่ว่าเอาไปล้างก่อนเดะเพื่อความสะอาด อันนี้เตรียมไว้เรียบร้อย บัดทีนี้ โอ๊ย ผักเครื่องเคียงของเรา โอ๊ย ขอนำเสนอ มีแต่แนวขมขม มีแต่แนวเหม็นเหม็น อันนี้ก็เหม็น อันนี้ก็เหม็น ผักขา หรือชะอมก็เหม็น อิหยังก่อล่ะนี่ มะระขี้นก บักมะระขี้นกก็ขมเป็นตาหน่าย อันนี้ก็กินกับใบบัวบก ผักบุ้ง อิหยังก่อล่ะ กระเจี๊ยบเขียว นั่นล่ะ แต่ว่าคันได้เฮ็ดเพราะว่าเจ้านายคันได้กลับ ก็สิไปปอกบักหุ่งท่าเจ้านายก่อน เดี๋ยวเจ้านายกลับมาแล้วค่อยสิตำ โอเคบ่ โอเคเด้อ เดี๋ยวไปปอกบักหุ่งก่อน บ๊ายบาย เริ่มตำกันได้เลยเจ้านายกลับมาแล้ว แต่เดี๋ยวเจ้านายสิหิวข้าว ใส่บักพริกลงไป ใส่ ใส่เยอะแต่ว่าไม่ต้องตำให้มันแหลกเด้อ มันสิเผ็ด ตำไป ผู้ใดมักใส่กระเทียมก็ใส่ แต่ว่าข้อยบ่มักข้อยก็เลยบ่ใส่ ตำพอให้มันแหลกๆจักหน่อย เดี๋ยว โอ้ ลืมน้ำตาล โอ้โอ้น้ำตาลอยู่นี่ มื้อนี้เจ้าได้อิหยังกินยามมื้อแลง <laughs> เอาเบิ่งบัดทีนี้ เอาส่ำนี้ล่ะ มันสิเผ็ด มันสิแสบท้องแสบไส้ บัดทีนี้ บัดทีนี้เราก็ใส่นี่ มะเขือเทศตั่วเนาะ ใส่ลงไปเลยหลายหลายมันแซ่บ พู้นน่ะ ผู้ใดมักส้มส้มก็ใส่ลงไป บักเขือเทศมันจะนะพี่น้อง ถ้าว่ามีดมันบ่แหลมเจ้าก็เฮ็ดจั่งซี้มันก็สิคมขึ้นจักหน่อย แต่ว่าถ้ามันมีเชื้อโรคก็ตัวไผตัวมัน เพี้ย ใส่หลายหลายโลดมันค่อยแซ่บ เพราะว่าเราต้องการน้ำจากมะเขือเทศ เพราะว่าเราสิกินกับขนมจีนนำเดะ มันก็ต้องมีน้ำจักหน่อย เดี๋ยว เบิ่งดูล่ะ เบิ่งสากกับครกดูล่ะ มันคนละไซส์กันเดะนี่ โอ๊ย เป็นลม ผู้ใดก็ซั่งแม่นจับมาให้บ่คือกัน เสด็จพ่อตั่วนี้ อ้าว บัดทีนี้ คือว่านี่นะ อันนี้มันไม่ใช่น้ำเปล่า อันนี้มันคือน้ำตาล เพราะว่าเราต้องการน้ำที่จะเอาไปกินกับขนมจีนเด้อ เดี๋ยวกดมันลงไปจักหน่อยก่อน มันสิบ่นัว เอาใส่ลงไป ใส่ลงไปโลดมันบ่หวานดอก เพราะว่ามันเป็นน้ำละลายน้ำ บาดที่นี่ อันนี้ก็คือน้ำบักขามเปียก ภาษาอังกฤษว่าจั่งใดบุ จำบ่ได้แล้ว แทมมารีนอิหยังสักอย่างนี่ล่ะ ใส่ลงไปโลด เพิ่มความนัว มะขามเปียกมันก็จะนัวๆหวานๆนะ ใส่ลงไปเลย ถ้าเราอยากได้น้ำ ต่อไป อันนี้จะเป็นอูมามิ ใส่นิดเดียวก็พอ เพราะว่าเจ้านายไม่ชอบกินอูมามิ แต่ว่านันทิชอบ นันทิก็เลยใส่ บัดทีนี้ ปลาร้า ใส่อะไรปลาร้าอะไรก็ได้ที่เราชอบ วันนี้จะใส่สองช้อน ปลาแดกอันนี้มันแซ่บอีหลี ไผตำกะแซ่บ มันเข้มข้นสุดๆไปเลย อันนี้ฉันชอบน้ำปลาอันนี้นะ อิหยังก่อนล่ะ หอยเป๋าฮื้อมันอร่อย ก็จะใส่ไปนิดหน่อย หนึ่งช้อนก็พอ มันสิเค็ม ใส่บักนาวลงไป โอ้ เดี๋ยว โอ้ จักหน่อยก่อน ป๊าด น้ำคือหลายแท้วะ วันนี้ accessory เยอะๆ เราต้องการน้ำเยอะแกเอ้ย ซิมบัดนี้ ม นัวอยู่นะ เดี๋ยวนะ ใส่บักนาวก่อน ไม่ต้องบีบมากมันจะขม บีบพอประมาณ บางอันก็ไม่ต้องบีบ เราต้องการความสวยงามและความหอมของมะนาว โอ้ย ใส่ลงไปรวด วางไว้นี่ แต่ฉันว่ามันขาดปลาร้า ใส่ปลาร้าอีกสักหน่อย เพราะว่าเราใส่ของเยอะ แต่ว่าวันนี้ไม่เผ็ด อร่อยอยู่ เดี๋ยวเด้อ บัดที่นี่ก็ใส่บักหุ่งเข้าไปตัวละ ปิดก่อน เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้แต่งหน้ามันบ่งาม โอ้ตายแล้ว ฉันเป็นแม่ค้าที่ไม่เรียงลำดับความสำคัญเลย <laughs> ฉันลืมอันนี้ <laughs> กันละว่าแล้วตัวละ ฉันก็ลืมมันนี้ อย่างไรนี่ ปูเข้ม ปูเข้มค่อยใส่ที่หลังหรือเปล่าวะ ใช่ เพราะว่ามันจะแตก เดี๋ยวฉันโขกอันนี้ซะหน่อยก่อน จักแม่ค้าจังใดดอก จิ้มก่อน ฉันว่า มัน มันบ่เค็ม มันบ่นัว เพราะว่าเราใส่น้ำหลาย เราต้องใส่ปลาแดกอีกจักหน่อย เพราะว่าปูมันก็บ่ บ่เค็มดอก เพราะว่า เอาไปล้างแล้ว โอ้ บัดตาทีนี้นะ มันก็เสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวฉันจะจัดจานด้วยอันนี้ก่อน เอาจานนี่ละ ไม่ต้องเอาจานใหม่มันเปลือง อันนี้ล้างอย่างดี ต้องล้างดีๆนะ เดี๋ยว บัดที่นี่ก็สิเอา กุ้งสดลงไปในโคกตัวบัดที่นี่ ฉันล้างแล้วเรียบร้อย ฉันเทเลย ฉันก็จะคนเขี่ยมาเบิงไกลๆ ป๊าด มากินเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฉันก็จะเท เธอก็จะได้เห็นความแซ่บเวอร์ของการที่นันทิทำอาหาร ท่านได้แล้วเด้นี่ ท่านได้แล้ว เดี๋ยวสักหน่อยแป๊บนึงเด้อ เราต้องควดให้หมด ควด ภาษาไทยคือ เรื่องอย่างวะ กวักออกมาให้มันหมด บาดตาทีนี้ เดี๋ยวฉันหากุ้งของฉันก่อน นี่ เราก็ต้องจัดวางให้มันสวยงามจักหน่อย ปึ๊บ เสร็จแล้วก็จะเป็น โอ้ เราต้องเอาสตอใต้ลงก่อนเพราะมันเม็ดใหญ่ พุ่นน่ะ มันแซ่บกับกินกับสตอนี่ล่ะเด้อ น่ะแกเอ้ย บัดที่นี่ก็เป็นสตออีสาน โรยลงไป ใครชอบเยอะๆก็ใส่ลงไปเยอะๆเลย พูนน่ะ ป๊าด ตากล้องมาถ่ายไกลๆดู ถ่ายอันนี้นำ ไป ไปกินกันเลย แล้วแล้ว